เชื่อเขาเลิกกันแล้วทุกคน
ไม่ได้
ต่อเลยครับผมกำลัง <coughs> สนุกกับการเกย์กันอยู่
ไม่ได้ ผู้ชายเมื่อวันก่อนเป็นใครงั้นเหรอ
พี่รู้ไหม
ผู้ชายเมื่อวันก่อนเป็นใคร
ทำรถ
ผู้ชายเมื่อวันก่อนเป็นใครงั้นเหรอ
คุณก้องค่ะ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้อยู่ในเนื้อเรื่องบทนี้
คุณจะมีคนอื่น
ครับไม่ได้ครับ
คุณจะมีคนอื่นนอกจากผมไม่ได้ ผมไม่ยอม
ทำรถ
อะไร
เห็นทีแบบนี้ผมคงต้องลงโทษตูดคุณแล้วล่ะ
ไซเลน
เอาแล้ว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 
พี่รู้ไหมว่าสาวม้าคนไหน
ผมจะเอาให้คุณเดินหาผู้ชายคนอื่นไม่ได้อีกเลย
เอาแล้ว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 
ไซเลนซูซูกิ
ทำให้แต่ไซเลนซูซูกะฮัลโหลใจเย็น
จัดมาเลยค่ะ แรง
แต่ว่าไพนอนครับผมได้ยินมาว่าไล กัสไม่ได้เจนคุณไม่ใช่เหรอ
โอเค
สูบดูดื่มไหมแกเป็นตากล้องใช่ครับผมเป็นตากล้องผมเป็น cameraman อยู่
โมเมนต์นี้ ต้องเอาลงเว็บ
ไลกัสมันอาจจะไม่ได้เจน มันอาจจะไม่ได้เจนไอ้นั่นให้ผม
ไม่ใช่
แต่ผมให้ไซรีนให้ผมได้
ได้เข้ามาได้
ๆชิบหายแล้ว
เออ
ไม่ไพนอนไม่ได้เจนหำชิบหายแล้ว
กดรับไม่ได้นะโทษที
ไม่มีห
ผมให้ไซรีนให้ได้ ไซรีนเป็นเพื่อนผม เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์แล้ว
ห้อง friendly อ่ะ เขาบอกว่าเป็นห้อง friendly นะ
ำไม่มีห
เดี๋ยวดูทางนี้ไปก่อน ขณะนี้ก็อย่างที่บอกฮะเมื่อกี้
เราว่าเราเลิกกันเถอะ
นะฮะ
เธอไม่มีหำเธอไม่ได้เจนหำ
ไม่ได้
พี่ หนูมีแต่ว่าหนูลองเล่นแล้ว
ไม่ได้นะ ไม่ได้
เราเลิกกันเถอะ
เออ
เชื่อเขาเลิกกันแล้วทุกคน
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่เดหรือไม่ไม่เดหรือไม่เกครับ บอกไป
ไอ้นาดุก
เด็กดูอยู่ เป็นความผิดนานุกเลยครับ
เขนเขนแล้วมึงเดือดให้กูเป็นแบบนี้
ดูนิ่งๆ เดี๋ยวจะ generate ให้
ตกปลารอเนาะโอเคได้ได้ได้
เดี๋ยวอะไรก่อน กูแค่
น่ากลัวมาก ในเมื่อ
แกเป็นเพราะแกเป็นเพราะแกแกทำให้ไมเดย์เลิกกับฉัน
บอกเลย
ใจเย็นๆ
พวกแก
generate ให้แล้ว
ขอใหญ่ๆ เอาแบบให้เกร้องขอชีวิตไป
แบบให้เข้าพวกนะเราต้องเป็น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
นิดนึง
เออ
ดูจิ
ก็ได้
เนี่ยหำไม่ได้เจนให้ไม่เอาอะ เห็นเขาแบบนี้เขาเลือกนะเต็ง
อะไรนะ
เออ
ไป
พี่มีมุก ลองเล่นกับ
เมียไม่รัก
ทำไมอ่ะ
เมียไม่รัก
พี่รู้ไหมว่า พี่รู้ไหมว่าใครเป็นเจ้าของม้าเมจิโรอาร์ดัน
เมียไม่รัก
เมจิโรไอแลนด์เหรอ
อย่างนี้ก็ต้อง
ใช่อ่ะ
เมียไม่รัก
อีนานุกูจะฆ่ามึง
เมียไม่รักเพราะเจียวไม่มีจำไว้นะครับนานูเขาไม่เจียวเขาไม่
มาให้ฟัง
เซ็ทำให้ไม่ดี
นานุ
SR ใน
นานุ
ในการ์ด SR ของเมจิโรอาร์ดันเนี่ย มันมียู
โอ้ยฉันเหนื่อยมาก
อ๋อ
ลาก่อน
อ๋อชื่อนั่น
เออฉันเหนื่อย ฉันหมด energy มาก